แล้วทำไมไม่ให้แฟนใส่หมวก
เนี่ยกำลังจะไปซื้อครับผมเพิ่งมาจาก
เนี่ย
ที่นี่
โอ้ยข้อแก้ตัวที่ผมเจอมา10 ปีแล้วเชื่อป่ะไอ้เพิ่งเนี่ย
ผม
อย่าบอกว่ารอ
ซื้อไปดิครับ
อย่าบอกว่ารอ
ขอสติ๊กเกอร์หน่อย
เนี่ย แล้วก็เอามาเหมือนมามอบตัว อันนี้
ผมวนหาอยู่
อันนี้ใครผู้โดยสารหรือว่าอะไร
แฟน
นึกว่าผู้โดยสาร แล้วทำไมไม่ใส่
หาจ่ายอยู่
แล้วทำไมไม่ให้แฟนใส่หมวก
เนี่ยกำลังจะไปซื้อครับผมเพิ่งมาจาก
เนี่ย
ที่นี่
โอ้ยข้อแก้ตัวที่ผมเจอมา10 ปีแล้วเชื่อป่ะไอ้เพิ่งเนี่ย
ผม
แล้วดับเครื่องก่อน แล้วไปเอาไปได้ง่ายๆไม่ใส่หมวก เอาอะไร ให้ทำอะไรดี ว่ายน้ำสักเที่ยวหนึ่ง
น้ำเสร็จได้
เอาไปลุกนั่งฮะให้ผมสัก5 ทีไป
ได้ครับ
ลุกนั่งสัก5 ทีตรงนี้นะ ลุกนั่ง5 ที แก้ไขนะ
ครับผม
ครับไป ไปครับ